เอาละครับ สวัสดีครับพบกับผม Zee-Quest Gaming กับเกม Genshin Impact วันนี้ผมจะมาทำกิจกรรมสำหรับฟังเสียงในโลกหล้าอีกครั้งนึงนะครับ และในคลิปนี้ผมมาเล่นเพลงเพื่อนเอ๋ยลาก่อนนะครับ และตอนนี้ผมอยู่ในพิกัดแล้ว นี่ครับนี่ผมอยู่ใกล้ๆนี่เอง นะครับผมขอเร่งความเร็วไปอยู่จุดตำแหน่งเป้าหมายก่อนนะครับ ไปก่อนนะครับ สักครู่นะครับแป๊บนึง อ่าไป เอาละครับเรามาถึงแล้วนะครับ กับจุดของกิจกรรมนี้นะครับ เอามาเรามาเริ่มกันเลยครับมาไปไปผมขอวางก่อนนะครับแป๊บนึงวางแท็บเล็ตแป๊บ ตามมาทับมังกรนี่นะเรากลับมาที่นี่มาก่อนเป็นความรู้สึกที่วิเศษไปมากไปเลยอ่ามาเล่นเพลงที่นี่กันเถอะ ต้องเริ่มจากระดับง่ายก่อนอยู่แล้วไป อืมพอเห็นอะไรเล่นเล่นพินเล่นดนตรีอย่างนี้ก็รู้สึกแปลกดีนะครับเนาะ อืมเพลงนี้เพราะครับเพราะ ก็ยังว่าถ้าเพลงไม่เพราะมันจะทำมันได้ยังไงกันแล้ว เมื่อกี้พลาดไปหน่อยครับกดค้างนานไปนิด มีมันช่างดีจริงๆเลย แต่เราจะมาหยุดตรงนี้ไม่ได้ ไปครับอีกรอบนึง คราวนี้ไล่เลยยากมาระดับยากต้องมาละ ไป โอ้ผมพลาดไปหน่อยครับ <coughs> โทษทีครับที่ผมพลาดไปนิดนึง เขิมไปหน่อย แหมทำได้ขนาดนี้นี่นะ อืมนั่นมันจะเหลือเหรอจ๊ะ ต่อไประดับ master ถ้าจะโดเรมีฟาซอนกันได้อยู่แล้ว มา งานนี้แหละ ความยากของจริง มือต้องไวใจต้องได้ ไป เอาเมื่อกี้พลาดครับ ตายแล้ว พลาดเหรอเนี่ย โอ้เมื่อกี้ปล่อยเร็วไป อือหือ เมื่อกี้พลาดรัวๆ พลาดรัวๆก็แก้ได้ นี่ไงเล่าสิบพันสองด้วย ยอดเยี่ยม เอาละครับ คราวนี้ก็จบอีกบทเพลงแล้วกับบทเพลงเพื่อนเอ๋ยลาก่อน สำหรับคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวคราวหน้าจะมาเล่นอีกเพลงหนึ่ง นี่ หนทางข้างหน้าอีกยาวไกล ฝากกดไลค์ กด Subscribe โทษทีครับ โทษที แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอไปพักผ่อนนะครับ โอ้โหแบบ master มันชนเมื่อยมือครับเนี่ยตรงๆนะครับ จากไปที่หน้าสวยๆของไรเดนโชกุน นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย